ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยเลยนะครับผมในวันนี้นะครับก็มาอยู่กับผมเรียวช่อง scoop อีกแล้วนะครับผมในวันนี้นะครับแล้วก็มาอยู่กันใน map Roblox ที่ผมทำขึ้นมาเล่นๆนะผมก็จะเป็น map แนวขับรถไฟเล่นนั่นเองนะครับผมนี่นะอันนี้คือผมจะบอกว่าเมืองผมยังสร้างไม่เสร็จเลยนะครับผมอันนี้ผมก็เอาโมเดลที่มันเป็นโมเดลที่มันอยู่ใน Roblox Studio เข้ามารวมๆกันเนาะ <laughs> นะครับผมส่วนโมเดลที่อยู่ตรงนู้นนะผมที่เป็นโมเดลรถไฟนะครับผมที่เป็นรถไฟที่เราใช้ขับกันใน map นี้นะครับก็จะเป็นโมเดลที่มีน้องเขาให้มานะผมนี่นะครับผมนี่หัวรถจักร HITACHI นี่นะครับผมมีน้องเขาให้เรามานะครับผมนี่ให้ผมมารีวิวในคลิปนี้เนาะนี่นะครับผมนี่เขาให้ผมมาฟรีๆเลยนะครับผมนี่ให้ผมมารีวิวนะครับผมนี่คือหัวรถจักร HITACHI นะผมเป็นสีขบวนของ CNR นะก็จะเป็นสีชมพูกับสีแดงนะครับนี่เขาให้เรามาเลยนะครับผมนี่ดูดินะครับผมสวยงามครับสวยงามนะครับผมนี่แล้วก็ที่ผมซื้อมานะผมก็จะเป็นหัวรถจักร GEK นะครับผมจะอยู่ด้านนู้นนะครับผม นี่อันนี้จะเป็น GEK นะผมหมายเลข 4023นะเหมือนนี้ผมน่าจะเคยอัดคลิปแล้วมั้งนะครับแล้วก็อันนี้เป็นสถานีนะผมวัฒนานครอันนี้ผมได้มานะนี่นะผมโอเคคือผมจะบอกความลับนะผมวิธีการเสก รถไฟเนี่ยนะผมที่มันไม่ได้อยู่ในนะก็คือแบบเสกพวกตู้โดยสารพวกอะไรพวกนี้มันจะอยู่ข้างใต้นี้นะผมนี่นะฮะ <laughs> มันจะมีปุ่มกดอยู่ตรงนี้นะครับนี่ ปิ๊ง นะผมมาแล้วก็จะมีตู้โดยสารขึ้นมานะผมนี่จะเป็น ตู้โดยสารชั้น3นะผมแบบเก่านะครับนี่ดูดิเป็นตู้แบบตู้โบราณนะนี่ธนบุรีน้ำตกนะฮะ โอเคนะฮะอันนี้ผมก็ได้มาเหมือนกันนะครับผมนี่ นะครับผมเดี๋ยวลองขึ้นไปดูข้างบนนะครับนี่นะครับนี่ด้านในนะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับเป็นตู้นะครับมันก็ต่อกันไปแล้วเนาะ นะฮะ นี่นะครับ โอเควัฒนานครเนาะไปเดี๋ยวเราไปดู HITACHI ที่อยู่ตรงนู้นกันดีกว่านะครับนี่นะครับผม นี่ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปดูซิ ชึบโอเคครับผมมาเดี๋ยวมาดูด้านในนะครับ นี่คือบริเวณ ห้องคนขับนะครับนี่ทุกคนดูดิ นะครับนี่นะสวยงามนะครับผมทุกคน โอ้ว้าวนี่เป็นที่นั่งของช่างเครื่องเนาะนี่นะครับนั่งอยู่ข้างๆคนขับนะตรงนี้นะนี่เห็นด้านหน้าเลยนะเป็น POV เลยนะ โอเคนะเดี๋ยวผมอยากลองไปดูข้างหลังหน่อยสิมันเปิดได้ปะ เข้าไปยังไงนะโอเคนะครับนี่มันขับได้ด้วยนะนี่นะครับ นี่ forward อ้าวแต่อันนี้เหมือนผมน่าจะตั้งรถกลับด้านมั้งเนี่ยนะครับถ้ามันผมกด forward ไป มันวิ่งถอยหลังเฉยเลยนะ นะครับผมจะบอกว่าเกมผมยังทำไม่เสร็จหรอกนะฮะแต่ว่า มาลองให้ทุกคนดูนะมาบอกว่าแบบเนี่ยผมทำแมปอยู่อะไรอย่างงี้นะฮะจะได้ให้ทุกคนติดตามนะครับผม นี่นะครับ HITACHI นะครับผม นี่นะไปต่อตู้นะฮะ ปึ้งโอ้โหต่อโคตรแรงอ่ะกดเบอร์8เลยเหรอนะฮะนี่วิธีให้มันแรงก็คือกด High Speed นะฮะมันจะแรงมากเลย นะครับอุ้ย กระตุกเลยเนี่ย นะครับอุ้ยเหมือนผมน่าจะทำอะไรผิดพลาดสักอย่างนี่แหละ นะฮะ <laughs> มันผมทำอะไรผิดพลาดเนี่ยมันไปชนโอ้โห เดี๋ยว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  โอ้โหดูดิ นะครับ ตอนนี้เกิดปัญหานิดหน่อยนะฮะดูดิโอ้โหตอนนี้ ทำไมรถมันกระเด้งออกมาขนาดนี้นะมันไปชนกับรถไฟหัวรถจักร GE ที่จอดอยู่ข้างหน้านี่นะครับผมโอ้โหมันกระเด็นออกมาอย่างนี้เลยนะฮะ โหดูดินะครับ แล้วที่ผมเอามานี่มันก็ตอนนี้มันก็ เป็นอย่างนี้ไปแล้วนะฮะ ตอนนี้ตกรางกันเละเลยนะฮะทุกคน โอ้โห สภาพนะครับ map ผมนะฮะ ไม่ทันอะไรนะครับ ยังไม่ทันเปิด map เลยนะครับ ผมอยู่ระหว่างการทดสอบรถไฟก็ ดันตกรางซะแล้วนะฮะทุกคน โอ้โห ถ้าผม reset นี่มันจะหายไหม โอเค ผมลองดูสิเผื่อมันจะหายเผื่อมันอะไรมันจะดีขึ้นนะฮะ โอ้โห ทุกคนตอนนี้รถไฟมัน อาการหนักมากเลยนะฮะ <laughs> นี่นะครับ รถไฟชนกันเละเทะเลยนะทุกคน จังหวะนี้นะฮะ <laughs> โอเค เดี๋ยวคลิปไหนสักคลิปเดี๋ยวผมมารีวิวรถจักรกันแบบเต็มๆให้ดูแล้วกันนะผม เดี๋ยวมาลองวิ่งให้ดูนะว่ามัน จะเป็นยังไงนะผมสำหรับตอนนี้โอ้โหเดี๋ยวผมขอไปกู้ภัยก่อนนะมันตอนนี้เละเทะไปหมดแล้วนะครับเละตุ้มเป๊ะไปหมดแล้วเนาะ โอเคนะครับผมสำหรับวันนี้ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะผมวันนี้บ๊ายบายครับฝากกดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูคลิปที่เราจะมา นั่งทำ map กันต่อในคลิปหน้านะครับผมวันนี้บ๊ายบายครับ